ผมชื่อกิติฤทธิจันทร์ครับทำรับเหมาก่อสร้างอยู่ครับวัดเชียไร่เสนาตำบลดอนทองครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทำมาตก 20-30 ปีครับ อ๋อครับบ้านชั้นเดียวครับทรงจั่วครับจั่วธรรมดาครับเพิงหน้าต่อมาจั่วทรงธรรมดาประมาณ 60-70% น่าจะได้ครับตั้งแต่ทีแรกเลยผมก็หาผังแล้วก็ตอกเข็มแล้วก็ขุดหลุมตั้งเสาทำหมดตลอดครับทำทั้งหลังเลยครับ ตัวนี้ตัวครั้งแรกครับไม่เคยตัวนี้ตัวแรกเพิ่งยังไม่เคยครับเคยแต่เป็นวิชิตธรรมดา ดีครับสวยดีแต่ว่ายังใหม่อยู่ติดตั้งได้ครับมันไม่ยากเหมือนจูชิตทั่วไปครับติดตั้งเหมือนกัน เย็นกว่าไม่ร้อนมากอ๋อตอนอยู่หลังคาก็ใต้หลังคาไม่ร้อนมากครับเย็นขึ้นเยอะครับ เครื่องมือใช้อะไรก็ใช้ได้ง่ายครับตัวยิงเหมือนกันหมดไอ้ตัวนี้มันจะเวลาครอบแล้วมันจะตีมันจะลงล็อกของมันพอดีคือไม่ต้องอะไรมากมายดูก็นั้นง่ายกว่าพอถึงแล้วก็ยิงครอบได้เลย เดินได้ไม่ลื่นด้วยครับเหยียบได้เลยไม่ลื่นเลยถ้าไม่ใช่ตัวอื่นเหยียบไม่ได้ อ๋อมันไม่ต้องครับแค่ขึงเชือกข้างล่างเส้นเดียวก็กงแล้วเอาแนวล่างให้ได้อย่างเดียว แล้วแนวล่างได้แล้วก็แก้บนนิดหน่อยดึงเข้าดึงนิดหน่อย ให้กงล็อกก็ไปได้ครับ โอ้มันง่ายครับยิงแค่วางแผ่นแรกให้ได้แล้วก็ยิงตัวริมแค่ตัวริมอย่างเดียวแล้วไม่ต้องเอื้อมมากแค่ยิงได้ง่ายสบายใช่แล้วก็เบาด้วยขึ้นง่ายส่งง่ายมันไม่เหมือนพื้นชิปตัวอื่น อ๋อมันแตกต่างกันเพราะว่าตอนไม่มีหลังคามันร้อนมากแต่ตัวนี้จะเย็นกว่าหลังคาพื้นชิปตัวอื่น ถือว่าดีกว่าครับดีกว่าเยอะครับที่ทั่วไปข้างล่างจะร้อนร้อนมากแต่ตัวนี้ไม่ร้อนมากครับอุ่นแต่จะอุ่นทำงานได้สบายคือใครติดตั้งเอาไปทำติดตั้งบ้านก็ดีครับเย็น หลังคานี้ตัวนี้มันดีครับใครสนใจก็ติดต่อได้ครับของก็ดีครับ